จอร์จ สตีเฟนสัน จากคนงานเหมืองสู่บิดาแห่งรถไฟ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Memorandum ภาคขยายความของสิ่งนี้ที่ระลึกถึง เส้นทางชีวิตไม่ได้มีรางให้เดิน แต่เราสร้างมันขึ้นมาได้เอง อี พี นี้เราขอพาเพื่อนๆ ย้อนเวลากลับไปพบกับชายคนหนึ่ง ที่ชื่ออาจไม่ค่อยคุ้นหูในบ้านเรา แต่เขาคือผู้ที่สร้างการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ให้กับทั้งโลก จอร์จ สตีเฟนสัน บิดาแห่งรถไฟ เขาเกิดเมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน คศ หนึ่งแปดแปดหนึ่ง ที่ประเทศอังกฤษ และเสียชีวิตลงในวันที่ สิบสอง สิงหาคม คศ หนึ่งแปดสี่แปด ค่ะ จอร์จ สตีเฟนสัน เป็นวิศวกรผู้คิดค้นหัวรถจักรไอน้ำ หรือที่เราเรียกกันว่ารถไฟ และยังเป็นผู้สร้างเส้นทางรถไฟสาธารณะแห่งแรกของโลกอีกด้วย ผลงานที่เปลี่ยนโลกของเขาคือ The Rocket หัวรถจักรไอน้ำที่สามารถวิ่งได้เร็วและใช้งานได้จริง ซึ่งกลายเป็นต้นแบบให้กับรถไฟในยุคต่อมาค่ะ จอร์จ สตีเฟนสันเติบโตในครอบครัวแรงงานเหมืองที่แทบไม่มีเงินพอจะส่งลูกเรียน เขาจึงต้องทำงานตั้งแต่อายุยังไม่ถึง สิบ ขวบ แต่เขาไม่เคยละทิ้งความอยากรู้และความอยากพัฒนา เขาคือคำจำของเขาว่า self-made จริงๆ ค่ะ จอร์จไม่ได้มีเรียนหนังสือในวัยเด็ก แต่เขาตัดสินใจเรียนหนังสือเองเมื่ออายุ สิบแปด ปี เพื่อให้สามารถอ่านคู่มือเครื่องจักรได้ เขาเข้าเรียนกลางคืนหลังเลิกงาน และเก็บเงินเรียนด้วยตัวเองทั้งหมด จากการฝึกฝนตัวเอง จอร์จสามารถซ่อมเครื่องจักรไอน้ำที่ซับซ้อนได้แม้ไม่ได้จบด้านวิศวกรรม ความสามารถนี้ทำให้เขาได้รับการยอมรับในชุมชน และได้ทำงานที่มีความรับผิดชอบสูงขึ้นเรื่อยๆ ก่อนจะสร้างรถไฟ จอร์จทำงานในเหมืองถ่านหิน และได้ออกแบบเครื่องยนต์ไอน้ำที่ใช้ลากรถเข็นถ่านหินในราง ตรงนี้แหละค่ะ คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้เขาเริ่มพัฒนาระบบรถไฟ จอร์จไม่เพียงแต่คิดค้นหัวรถจักร แต่ยังออกแบบรางให้รองรับน้ำหนัก และแรงสั่นสะเทือนจากเครื่องยนต์ได้ดีและปลอดภัยมากกว่าแบบเดิม ถือเป็นการออกแบบทั้งระบบ ไม่ใช่แค่ส่วนเดียวค่ะ ก่อนที่ Rocket จะประสบความสำเร็จ เขาลองผิดลองถูกมาหลายครั้ง บางรุ่นล้มเหลว บางรุ่นพังกลางทาง แต่เขาไม่เคยหยุดพัฒนา ความ Resilience ล้มและลุกขึ้นใหม่ เรียนรู้ที่จะพัฒนาจากความผิดพลาดของเขา นี่แหละค่ะ ที่ทำให้เกิดนวัตกรรม ในปีคศ หนึ่งแปดสองเก้า เขาและลูกชายของเขาได้นำหัวรถจักร The Rocket เข้าร่วมการแข่งขัน Rainhill Trials ซึ่งเป็นการทดสอบหาหัวรถจักรต้นแบบสำหรับรถไฟลิเวอร์พูลแมนเชสเตอร์ไลน์ ซึ่ง Rocket ชนะด้วยความเร็ว สี่สิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง และกลายเป็นมาตรฐานของรถไฟในยุคแรกค่ะ จอร์จ สตีเวนสันเป็นผู้กำหนดรางรถไฟ ให้มีขนาด สี่ ฟุต แปด นิ้วครึ่งซึ่งกลายเป็น standard gauge ที่ใช้กันทั่วโลกจนถึงปัจจุบันค่ะ นี่คืออิทธิพลที่ยิ่งใหญ่มากในด้านวิศวกรรมระบบราง จอร์จปลูกฝังความรู้และจิตวิญญาณแห่งการคิดค้นให้กับลูกชายของเขา โรเบิร์ต สตีเวนสัน ซึ่งกลายเป็นหนึ่งในวิศวกรคนสำคัญในยุคนั้นเช่นกันค่ะ พวกเขาร่วมกันสร้างสะพาน ระบบราง และนวัตกรรมอื่น ๆ สิ่งที่จอร์จสร้างไว้ไม่ใช่แค่เทคโนโลยี แต่คือการเปลี่ยนโครงสร้างเศรษฐกิจ สังคม และวัฒนธรรมทั่วโลก การเดินทางที่เคยใช้เวลาเป็นวัน ๆ เหลือแค่ไม่กี่ชั่วโมง และนี่คือสิ่งที่ทำให้เขาได้รับการยกย่องว่าเป็น Father of Railways ที่เปลี่ยนการเดินทางของมนุษย์อย่างแท้จริงค่ะ จอร์จ สตีเวนสันไม่ใช่เป็นคนที่ร่ำรวย มีเส้นสายหรือมีวุฒิการศึกษา แต่เขามีสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากคือ ความไม่ยอมแพ้ และความอยากรู้ ทุกความล้มเหลวกลายเป็นบทเรียน ทุกความสำเร็จกลายเป็นแรงผลักดันให้เขาก้าวต่อไป แม้คนรอบตัวจะสงสัยในตัวเขา เขาก็เลือกที่จะเชื่อในสิ่งที่ทำและสร้างอนาคตขึ้นมาด้วยมือตัวเองสำหรับเพื่อนๆที่กำลังท้อแท้ หรือรู้สึกว่าตัวเองเริ่มช้า อยากให้ระลึกถึงจอร์จ สตีเวนสัน คนที่หัดอ่านหนังสือตอนอายุ สิบแปด ปี และกลายเป็นหนึ่งในบุคคลที่เปลี่ยนโลกไปตลอดกาลค่ะ อย่ากลัวที่จะล้ม เพราะรางที่แข็งแรงนั้น ก็ต้องผ่านการกดทับมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วนเช่นกันค่ะ ขอบคุณที่ร่วมระลึกถึงเรื่องราวดีๆ กับเราในวันนี้ และร่วมเรียนรู้ไปด้วยกันกับเนเฟอร์ตีตีสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ